Welcome back Thai Machine วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวรถซีดานหรูระดับแฟลกชิปรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ที่หลายคนในไทยกำลังจับตามองกันอยู่มาก รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวแทนของความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะขั้นสุดในโลกของรถผู้บริหาร ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถหรูชอบความสบายแต่ก็ยังต้องการพลังและความทันสมัย คลิปนี้คือคลิปที่คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาด ตั้งแต่แรกเห็นต้องบอกเลยว่าดีไซน์ภายนอกของรถคันนี้ให้ความรู้สึก ใหญ่หรูและทรงพลัง อย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังดูเรียบแต่แฝงไปด้วยความดุดัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถระดับผู้บริหาร ไฟหน้าเลดดีไซน์บางเฉียบให้ความรู้สึกล้ำสมัยมาก ตอนกลางคืนให้แสงสว่างคมชัดและดูพรีเมียมสุดๆ ด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ยาวและสง่างาม ฐานล้อยาวทำให้รถดูมั่นคงและบ่งบอกถึงพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตแต่ก็ยังคงความหรูเอาไว้ได้อย่างลงตัว ด้านท้ายรถออกแบบมาให้ดูเรียบหรู ไม่หวือหวาไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ให้แสงสวยมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืนเส้นไฟดูเฉียบและดูแพงกันชนหลังดูแน่น และแข็งแรงช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถระดับแฟลกชิปได้อย่างชัดเจน โดยรวมแล้วภายนอกของรถคันนี้เหมาะมากกับผู้บริหาร นักธุรกิจหรือคนที่ต้องการภาพลักษณ์ที่ดูน่าเชื่อถือและมีระดับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้ทันทีคือความเงียบและความหรูหรา วัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารเป็นระดับพรีเมียมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงไม้ตกแต่งและวัสดุโลหะที่ให้สัมผัสเย็นและดูแพง เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อความสบายในระดับสูงสุด รองรับสรีระได้ดีมากโดยเฉพาะเบาะหลังซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำคัญ เบาะหลังสามารถปรับเอนได้หลายระดับ มีฟังก์ชันนวดฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องนั่งรถเป็นเวลานานหรือใช้รถพร้อมคนขับ พื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะกว้างขวางมาก นั่งแล้วไม่อึดอัดเลยแม้แต่นิดเดียว ระบบไฟ ambient light ภายในสามารถปรับสีได้หลายโหมดให้บรรยากาศหรูหราและผ่อนคลายสุดๆ โดยเฉพาะตอนขับกลางคืนบรรยากาศในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในเลานอหรูมากกว่านั่งอยู่ในรถ แผงคอนโซลหน้าและแดชบอร์ดมาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ทั้งฝั่งผู้ขับและหน้าจอกลาง ระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ใช้งานลื่นไหล รองรับภาษาไทยมีระบบนำทางที่แม่นยำรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการควบคุมต่างๆ สามารถสั่งงานได้ทั้งผ่านหน้าจอ ระบบสัมผัสและคำสั่งเสียงพวงมาลัยหุ้มหนังคุณภาพสูงจับแล้วรู้สึกแน่นและมั่นใจปุ่มควบคุมต่างๆ จัดวางมาอย่างลงตัว มาตรวัดเป็นดิจิทัลทั้งหมดแสดงผลคมชัดปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort Sport หรือ Eco ข้อมูลสำคัญต่างๆ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนทำให้ผู้ขับสามารถโฟกัสกับการขับขี่ได้อย่างเต็มที่ ในด้านสมรรถนะรุ่นปี 2026 ที่จำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบและระบบไฮบริดเครื่องยนต์ให้พละกำลังที่สูงมาก อัตราเร่งทำได้ดีเกินตัวรถที่มีขนาดใหญ่ การออกตัวนุ่มนวลแต่เมื่อกดคันเร่งก็สามารถดึงพลังออกมาได้ทันที ระบบเกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์ได้เนียนมาก แทบไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลย ช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อความสบายเป็นหลัก ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีมากถนนขรุขระหรือหลุมบ่อแทบไม่ส่งแรงสั่นสะเทือนเข้ามาในห้องโดยสาร แต่ในขณะเดียวกันก็ยังให้ความมั่นใจในการขับขี่ที่ความเร็วสูง พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายเหมาะทั้งการขับเองและนั่งโดยสารด้านหลัง ระบบความปลอดภัยให้มาแบบจัดเต็มตามมาตรฐานรถหรูระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคันระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติทำให้การขับขี่ในเมืองและทางไกลปลอดภัยและสบายมากยิ่งขึ้น ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสำหรับรถระดับนี้ถือว่าทำได้ดี โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ช่วยลดการใช้น้ำมันในสภาพการขับขี่ในเมืองได้อย่างชัดเจน เหมาะกับผู้ที่ต้องการความหรูแต่ก็ยังใส่ใจเรื่องความประหยัดและสิ่งแวดล้อม มาถึงเรื่องราคาจำหน่ายในประเทศไทยปี 2026 ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 6-8 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเครื่องยนต์และออปชันที่เลือกรุ่นท็อปสุดที่ออปชันจัดเต็มอาจมีราคาสูงกว่า 9 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นระดับราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านความหรูเทคโนโลยี สมรรถนะและภาพลักษณ์ ถ้ามองในภาพรวม รถซีดานหรูคันนี้เหมาะมากกับผู้ที่ต้องการรถระดับผู้บริหารที่ให้ทั้งความสบาย ความปลอดภัย และความทันสมัย เป็นรถที่สามารถใช้ได้ทั้งการทำงาน การเดินทางไกล และการสร้างภาพลักษณ์ในชีวิตประจำวัน ใครที่กำลังมองหารถหรูระดับแฟลกชิปในปี 2026 ในประเทศไทย คันนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด ถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Thai Machine ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ดานหรูระดับแฟลกชิปรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ที่หลายคนในไทยกำลังจับตามองกันอยู่มาก รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวแทนของความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะขั้นสุดในโลกของรถผู้บริหาร ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถหรูชอบความสบายแต่ก็ยังต้องการพลังและความทันสมัย คลิปนี้คือคลิปที่คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาด ตั้งแต่แรกเห็นต้องบอกเลยว่าดีไซน์ภายนอกของรถคันนี้ให้ความรู้สึก ใหญ่หรูและทรงพลัง อย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังดูเรียบแต่แฝงไปด้วยความดุดัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถระดับผู้บริหาร ไฟหน้าเลดดีไซน์บางเฉียบให้ความรู้สึกล้ำสมัยมาก ตอนกลางคืนให้แสงสว่างคมชัดและดูพรีเมียมสุดๆ ด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ยาวและสง่างาม ฐานล้อยาวทำให้รถดูมั่นคงและบ่งบอกถึงพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตแต่ก็ยังคงความหรูเอาไว้ได้อย่างลงตัว ด้านท้ายรถออกแบบมาให้ดูเรียบหรู ไม่หวือหวาไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ให้แสงสวยมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืนเส้นไฟดูเฉียบและดูแพงกันชนหลังดูแน่น และแข็งแรงช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถระดับแฟลกชิปได้อย่างชัดเจน โดยรวมแล้วภายนอกของรถคันนี้เหมาะมากกับผู้บริหาร นักธุรกิจหรือคนที่ต้องการภาพลักษณ์ที่ดูน่าเชื่อถือและมีระดับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้ทันทีคือความเงียบและความหรูหรา วัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารเป็นระดับพรีเมียมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงไม้ตกแต่งและวัสดุโลหะที่ให้สัมผัสเย็นและดูแพง เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อความสบายในระดับสูงสุด รองรับสรีระได้ดีมากโดยเฉพาะเบาะหลังซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำคัญ เบาะหลังสามารถปรับเอนได้หลายระดับ มีฟังก์ชันนวดฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องนั่งรถเป็นเวลานานหรือใช้รถพร้อมคนขับ พื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะกว้างขวางมาก นั่งแล้วไม่อึดอัดเลยแม้แต่นิดเดียว ระบบไฟ ambient light ภายในสามารถปรับสีได้หลายโหมดให้บรรยากาศหรูหราและผ่อนคลายสุดๆ โดยเฉพาะตอนขับกลางคืนบรรยากาศในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในเลานอหรูมากกว่านั่งอยู่ในรถ แผงคอนโซลหน้าและแดชบอร์ดมาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ทั้งฝั่งผู้ขับและหน้าจอกลาง ระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ใช้งานลื่นไหล รองรับภาษาไทยมีระบบนำทางที่แม่นยำรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการควบคุมต่างๆ สามารถสั่งงานได้ทั้งผ่านหน้าจอ ระบบสัมผัสและคำสั่งเสียงพวงมาลัยหุ้มหนังคุณภาพสูงจับแล้วรู้สึกแน่นและมั่นใจปุ่มควบคุมต่างๆ จัดวางมาอย่างลงตัว มาตรวัดเป็นดิจิทัลทั้งหมดแสดงผลคมชัดปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort Sport หรือ Eco ข้อมูลสำคัญต่างๆ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนทำให้ผู้ขับสามารถโฟกัสกับการขับขี่ได้อย่างเต็มที่ ในด้านสมรรถนะรุ่นปี 2026 ที่จำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบและระบบไฮบริดเครื่องยนต์ให้พละกำลังที่สูงมาก อัตราเร่งทำได้ดีเกินตัวรถที่มีขนาดใหญ่ การออกตัวนุ่มนวลแต่เมื่อกดคันเร่งก็สามารถดึงพลังออกมาได้ทันที ระบบเกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์ได้เนียนมาก แทบไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลย ช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อความสบายเป็นหลัก ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีมากถนนขรุขระหรือหลุมบ่อแทบไม่ส่งแรงสั่นสะเทือนเข้ามาในห้องโดยสาร แต่ในขณะเดียวกันก็ยังให้ความมั่นใจในการขับขี่ที่ความเร็วสูง พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายเหมาะทั้งการขับเองและนั่งโดยสารด้านหลัง ระบบความปลอดภัยให้มาแบบจัดเต็มตามมาตรฐานรถหรูระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคันระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติทำให้การขับขี่ในเมืองและทางไกลปลอดภัยและสบายมากยิ่งขึ้น